เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักทุกคนเนื่องในวันที่ 5 ธันวาคม 2557 นี้ นับเป็นมหามงคลสมัยพิเศษยิ่งนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 87 พรรษารัฐบาลขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า พร้อมใจกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและร่วมถวายพระพรชัยมงคลนะครับซึ่งนับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติมาตราบจนทุกวันนี้ได้ทรงดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรมทรงอุทิศพระองค์บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการนะครับยังความร่มเย็นเป็นสุขแก่พระสงฆ์นิกรทรงเป็นมิ่งขวัญและศูนย์รวมแห่งความสามัคคีของพระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทยทุกคน สำหรับในปีนั้นรัฐบาลได้จัดให้มีกิจกรรมที่สำคัญ มีทั้งหมด 9 กิจกรรมนะครับประกอบไปด้วยกิจกรรมถวายพระพรณสวนแห่งความจงรักภักดีกลางสนามหลวง กิจกรรมนิทรรศการมัลติมีเดีย หัวข้ออเนกประการงานของพ่อ พระราชกรณียกิจหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว4ด้านคือความมั่นคงคุณภาพชีวิต คุณภาพสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ กิจกรรมนิทรรศการมีชีวิตจากหน่วยงานและกระทรวงต่างๆรวมทั้งหมด 25 หน่วยงาน ปณิธานสืบสานต่ออนันต์ค่า กิจกรรมการแสดงแสงเสียงและสื่อผสมเทิดราชันเกลิกฟ้าก้องสกล กิจกรรมการแสดงและพิธีการต่างๆบนเวทีเฉลิมพระเกียรติกิจกรรมเส้นทางเสน่ห์วัฒนธรรมและอาหารอร่อยกรุงเทพมหานคร มีการแสดงพื้นบ้านการสืบสานงานของพ่อทางด้านวัฒนธรรมและจำหน่ายอาหารของดีนะครับจาก 76 จังหวัดทั่วประเทศและจาก 50 เขตของกรุงเทพมหานคร กิจกรรมการมีส่วนร่วมเส้นทางตามรอยรักพ่อโดยผู้เข้าร่วมงานจะได้รับหนังสือเดินทางเพื่อไปเยี่ยมชมจุดต่างๆเมื่อประทับตาครบจะได้รับเสื้อรักพ่อเป็นที่ระลึก กิจกรรมการแสดงผลสำเร็จจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศและกิจกรรมบนเวทีย่อยต่างๆทั่วประเทศนะครับในการนี้ผมขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองตลอดเดือนธันวาคมเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ นอกจากนั้นแล้วกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ICT นะครับและสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชน ร่วมกับสำนักราชเลขาธิการได้จัดทำแอปพลิเคชันสุขพอที่พ่อสอนโดยอัญเชิญพระราชดำรัสและพระราโชวาท ได้คัดตัดตอนออกเป็น9หมวดหมู่นะครับคือการศึกษาความยุติธรรมรู้รักสามัคคีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ประโยชน์ของส่วนรวมการพัฒนาความพอเพียงคุณธรรมจริยธรรมความสุขและความปรารถนาดี นำมาพัฒนาในรูปแบบเป็นดิจิตอลนะครับรองรับอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนช่วยกันเผยแพร่นะครับใช้บริการเพื่อให้ประชาชนชาวไทยนั้นได้น้อมนำคำสอนไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อให้เกิดประโยชน์และเกิดความสุขที่แท้จริงอย่างยั่งยืน และก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนชาวไทยร่วมกันทำความดีเพื่อพ่อหลวงของเรานะครับทุกคนทำได้ง่ายๆนะครับตั้งใจทำแล้วก็ให้สำเร็จก็แล้วกันอย่างน้อยก็แก้ไขที่ตัวเองก่อนด้วยนะครับและสังคมก็จะดีตามไปด้วย ในเรื่องการเดินทางเยือนต่างประเทศและการหารือระดับผู้นำประเทศของผมนั้นที่ผ่านมานั้นเป็นการติดตามความก้าวหน้าสานต่อความร่วมมือต่างๆทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตนะครับโดยเฉพาะยิ่งปัจจุบันนั้นเรื่องความเชื่อมโยงระหว่างกัน ได้เร่งผลักดันผลการพูดคุยในเวทีต่างๆทั้งอาเซมเอเปกอาเซียนให้มีการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมนะครับการเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเมื่อวันที่ 26-27 พฤศจิกายน 2507 ที่ผ่านมานั้นสาระสำคัญก็มีเรื่องเราจะส่งเสริมความเชื่อมโยงในด้านต่างๆครอบคลุมการบริหารจัดการค่าผ่านแดนการศุลกากรการให้เงินกู้ยืมการสร้างสะพานแห่งที่ 5 บึงกาฬปากซันและก็พร้อมพิจารณาโครงการสะพานแห่งที่ 6 นะครับอุบลราชธานีแขวงสาละวันคราวนี้ก็ออกแบบอยู่นะครับในเรื่องของการสร้างถนนภายในประเทศและก็บริเวณแนวชายแดน เพื่อจะเพิ่มมิติการค้าการลงทุนเพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตรรวมทั้งการ ย้ำถึงความสำคัญในการจัดตั้งและพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดน ของไทยนะครับแล้วก็การเชื่อมโยงเส้นทางรถไฟสายหนองคายด้วย ในการพบปะภาคเอกชนไทยลาวนะครับก็ทราบว่ามีปริมาณและมูลค่าการค้าขยายตัวสูงขึ้นมากในห่วงนี้นะครับเดิมเราเปิดเขตเศรษฐกิจด้านมุกดาหารอยู่แล้วเพราะนั้นก็อาจจะมีการเปิดเพิ่มเติมที่จังหวัดหนองคายอีกแห่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นที่เราทราบมาจากการพูดคุยก็คือคนลาวนั้นชอบใช้สินค้าชอบอาหารการกินไทยนะครับมีคุณภาพดีอร่อยนะครับก็ เรามีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันอยู่แล้ว ในเรื่องของความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวนั้นก็จะนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ประโยชน์นะครับให้การบริการนักท่องเที่ยวการตรวจเข้าเมืองการขอวีซ่าการใช้บัตรสมาร์ทการ์ดรวมทั้งสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวทั้งสองประเทศในลักษณะ Joint Package นะครับรวมทั้งการเฉลิมฉลองครบรอบ 40 ปีความสัมพันธ์ไทยลาวในปีหน้า ในส่วนของวัฒนธรรมนั้นเรามีความคล้ายคลึงกันทั้งภาษานะครับวัฒนธรรมหลายอย่างเพลง ก็เหมือนกันคล้ายกันบางครั้งเนี่ยเป็นเพลงเพลงเดียวกันเลยทำนองเดียวกันนะครับก็มีเนื้อร้องที่ต่างกันเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของความร่วมมือในด้านการศึกษาเราจะพัฒนาด้านการศึกษาร่วมกันร่วมมือกันในเรื่องของตลาดทุนตลาดหลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นไทยเราก็ต้องร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับมิตรประเทศต่างๆโดยใช้ประโยชน์จากภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งไทยเราเป็นศูนย์กลางอยู่แล้วนะครับเพื่อจะสร้างความเข้มแข็งถ้าไทยเข้มแข็งลาวเข้มแข็งเพื่อนบ้านเข้มแข็งอาเซียนก็จะเข้มแข็งต้องมองในภาพรวมนะครับ สำหรับการเดินทางไปสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในวันที่ 27 พฤศจิกายนนั้นก็ได้มีโอกาสเยี่ยมคารวะนะครับประธานาธิบดีสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามท่านได้กล่าวว่า ขอฝากถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคมนี้ด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเวียดนาม อยู่ในระดับที่ดีมากนะครับมีความใกล้ชิดมากขึ้นไทยก็มุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับเวียดนามอย่างจริงจัง ในการสร้างความมั่งคั่งและมั่นคงและการพัฒนาทั้งสองประเทศ เพื่อไปสู่การพัฒนาของภูมิภาคโดยรวมในปี 2559 นั้นทั้งสองประเทศเราและเวียดนามนั้นจะฉลองครบรอบ 40 ปีนะครับการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตในการพูดคุยครั้งนี้นั้นก็ได้พูดถึงความร่วมมือในทุกมิตินะครับโดยเฉพาะยิ่งการลงนามแผนปฏิบัติการความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ปี 2014 ถึง 2018 นะครับประเทศไทยนั้นถือเป็นประเทศแรกในอาเซียนนะครับและนักธุรกิจไทยยังประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจที่เวียดนามรัฐบาลเวียดนามพร้อมที่จะสนับสนุนภาคเอกชนไทยต่อไปนะครับก็ขอให้ภาคเอกชนไปหาข้อมูลต่างๆแล้วก็รัฐบาลก็จะช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ ในด้านการค้านั้นเราตั้งเป้าหมายการค้าร่วมกันให้มีมูลค่า 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2560 ทั้งสองฝ่ายนั้นก็พร้อมเดินทาง ที่จะเยี่ยมเยียนเข้าหากันนะครับในทุกช่องทาง โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการขยายการค้าใช้ประโยชน์ในการ อำนวยความสะดวกและผลักดันให้มีการส่งออกการนำเข้าสินค้าให้มากขึ้นโดยเฉพาะสินค้าทางด้านการเกษตรและอื่นๆนะครับซึ่งสองฝ่ายมีความร่วมมือระหว่างกันเช่นข้าวยางพาราและอื่นๆอีกนะครับให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ในด้านการลงทุนนั้นทั้งสองฝ่ายก็พิจารณาจัดตั้งกลไกคณะทำงานส่งเสริมและคุ้มครองด้านการลงทุนระหว่างกันนะครับเพื่อใช้ความตกลงนั้น ให้สามารถดำเนินการลงทุนให้ได้อย่าง มั่นใจนะครับและมั่นคงเช่นความตกลงคุ้มครองการลงทุนและอนุสัญญายกเว้นการเก็บภาษีซ้อนเพื่อจะให้ได้ประโยชน์สูงสุดและส่งเสริมให้ธนาคารไทย ไปเปิดสาขาในเวียดนามให้มากขึ้น ในด้านการเชื่อมโยงนะครับเราสองฝ่ายเห็นพ้องว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยทำให้การรวมกลุ่มของอนุภูมิภาคมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศนะครับโดยให้ความสำคัญในการเชื่อมประโยชน์เส้นทาง R8 R9 และ R12 เพื่อจะเชื่อมต่อไทยลาวเวียดนาม โดยฝ่ายไทยขอเสนอให้มีการเปิดบริการรถโดยสารนะครับในเส้นทางระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยกับภาคกลางของเวียดนามในปีหน้าคือ 58 นี้ให้ได้นะครับเพื่อกระตุ้นการค้าการลงทุนแล้วก็เพิ่มการท่องเที่ยวในอนุภูมิภาคให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันนะครับแล้วก็สนับสนุนให้ สายการบินต้นทุนต่ำของไทยนะครับได้ร่วมมือเปิดเส้นทางการบินใหม่ๆนะครับกับธุรกิจสายการบินของเวียดนามเองแล้วก็เพื่อจะช่วยสนับสนุนการเชื่อมโยงระหว่างประชาชนและนักธุรกิจสองประเทศให้ได้ผมได้เสนอให้มีการพัฒนาการเดินเรือตามแนวชายฝั่งทะเลนะครับเพื่อการท่องเที่ยวหรือการขนส่งสินค้า ในปีหน้านี้ด้วยนะครับในด้านเศรษฐกิจนั้นเวียดนามก็พร้อมที่จะส่งเสริมความเชื่อมโยงระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกและเหนือใต้นะครับรวมทั้งความร่วมมือในมิติอื่นทั้งการศึกษาวัฒนธรรมการท่องเที่ยวกีฬา รวมทั้งความร่วมมือด้านความมั่นคงนะครับแล้วก็ไทยนั้น พร้อมที่จะเป็นผู้สนับสนุนเวียดนามเวียดนามก็พร้อมสนับสนุนไทยในทุกเวทีนะครับทั้งในระดับประเทศภูมิภาคและภายใต้กรอบความร่วมมือระหว่างประเทศ สำหรับการเดินทางมาเยือนเวียดนามในครั้งนี้นั้นสองประเทศได้ลงนามนะครับในบันทึกความเข้าใจ3ฉบับ ได้แก่แผนปฏิบัติการเพื่อดำเนินความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ไทยเวียดนามนะครับ แล้วก็แผนปฏิบัติการว่าด้วยการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยเวียดนามและบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสถาปนาความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้องระหว่างจังหวัดฉะเชิงเทรากับนครเกินเทอนะครับสำหรับปัญหาเรือประมงสองประเทศนั้นเรื่องการรุกล้ำน่านน้ำก็จะมีการเจรจาประนีประนอมหรือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ผ่อนผันกันว่าจะทำยังไงให้มี ผลในทางด้านการต่างตอบแทนให้ มีความสมดุลซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับการเยือนสหพันธรัฐมาเลเซียในวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมานั้นผมได้มีโอกาสหารือทวิภาคีเต็มคณะกับท่านนายกรัฐมนตรี ของมาเลเซียด้วยนะครับรวมทั้งรัฐมนตรีและเจ้าที่ระดับสูงของเราทั้งสองประเทศนะครับทั้งนี้เพื่อย้ำความสำคัญแล้วก็กระชับความสัมพันธ์กับมาเลเซียให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในฐานะเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระหว่างไทยและมาเลเซียได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่งนะครับเราก็ตกลงกันว่าจะให้มีการแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างทุกภาคส่วนของทั้งสองประเทศนะครับทุกระดับการส่งเสริมความเชื่อมโยงความร่วมมือด้านการพัฒนาพื้นที่ชายแดน การสนับสนุนการทำหน้าที่ของมาเลเซียในฐานะเป็นประธานอาเซียน และเป็นสมาชิกไม่ถาวรในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติในปี 2558 นะครับในด้านความมั่นคงนั้นผมได้แสดงเจตนาและก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะเดินหน้าสานต่อ กระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยให้มาเลเซียเป็นผู้อำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็รับประสานกับกลุ่มที่เห็นต่างให้เข้ามาสู่กระบวนการแล้วก็ ทาง นายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็ให้เกียรตินะครับในเรื่องนี้ก็ยินดีทุกเรื่องทุกประการนะครับเป็นไปตามข้อเสนอของฝ่ายไทยก็รับว่าจะนำปัญหาต่างๆเหล่านั้น ไปหาทางเพื่อจะนำผู้ที่มาพูดคุยสันติสุขกับเรานั้นเข้ามามีส่วนร่วมให้มากที่สุดนะครับ ในขณะนี้เราได้จัดคณะทำงานเป็น3ระดับได้แก่ระดับนโยบายระดับขับเคลื่อนระดับปฏิบัติการนะครับซึ่งมีรายละเอียดมากพอสมควรทั้งนี้ก็เพื่อให้กระบวนการพูดคุยนั้นเป็นไปตามหลักสากล แล้วก็ให้กระบวนการนั้นมีความคืบหน้าอย่างแท้จริงนะครับเราคงเร่งด่วนไม่ได้ในเรื่องนี้มันต้องมีการพูดคุยหารือในหลายๆครั้งนะครับแล้วหลายกลุ่มด้วยกันก็ขอให้ทุกคนได้ติดตามต่อไปนะครับ ในด้านเศรษฐกิจนั้นไทยกับมาเลเซียก็ให้ความสำคัญทั้งสองประเทศนะครับในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างกันทั้งทางรถและทางราง โดยเฉพาะยิ่งการเชื่อมโยงในพื้นที่ชายแดนนะครับ ทั้งนี้ไทยก็ได้เร่งรัดพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษสะเดาปะลังเบซาเพื่อเพิ่มการจ้างงานสร้างรายได้แก่ประชาชนในพื้นที่แล้วก็ได้เชิญชวนนักลงทุนมาเลเซียนะครับเข้ามาลงทุนในประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เราก็จะส่งเสริมให้นักลงทุนไทยไปลงทุนในมาเลเซียให้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ในการประชุมเห็นพ้องกันในการตั้งเป้าหมายมูลค่าการค้า ให้เพิ่มขึ้นจาก8 แสนล้านบาทในปี 2556 ให้ถึง 1 ล้านล้านบาทในปี 2558 นะครับก็คงต้องเร่งดำเนินการในเรื่องนี้ไทยก็ได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนของไทย BOI นะครับพิจารณาปรับเปลี่ยนกฎระเบียบเพื่อให้เอื้อต่อการลงทุนของต่างประเทศด้วยนะครับ สำหรับโครงการ Rubber City นั้นเราก็มีทำที่ฝั่งเราคือที่จังหวัดสงขลานะครับฝั่งมาเลเซียก็ที่รัฐเกดะทั้งนี้ไทยและมาเลเซียก็ได้ร่วมกันผลักดัน ในการจัดตั้ง Rubber City บริเวณนิคมอุตสาหกรรมภาคใต้นะของเราก็ที่บ้านฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาของมาเลเซียก็เป็นฝั่งตรงข้ามนะครับหรือแล้วแต่ที่เขาจะพิจารณาความเหมาะสมทั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมการแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์ยางส่งเสริมการจ้างงาน แล้วก็นอกจากนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราจะควบคุมราคายางได้อย่างไรนะครับเพื่อจะเพิ่มราคาให้สูงขึ้นอันนี้ก็เป็นห่วงพี่น้องที่ประกอบการเกี่ยวกับเรื่องยางนะครับก็ราคายังตกต่ำอยู่ก็ต้องหาทางเพราะทุกประเทศก็เหมือนกันในขณะนี้ วันนี้เราทั้งสองประเทศกับมาเลเซียนั้นมีศักยภาพในการที่จะสามารถพัฒนาการท่องเที่ยวร่วมกันให้มีความแข็งแกร่งขึ้นหลากหลายในลักษณะเป็นแพ็กเกจนะครับมีการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแล้วก็สอดคล้องกับนโยบายของทั้งสองประเทศแล้วก็ปีหน้านั้นไทยเราจะเป็นกำหนดไว้ว่าเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวนะครับถ้ามันต่อเนื่องเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านได้มันก็เป็นการดีนะครับ ในเรื่องของการดำเนินการตามนโยบายรัฐบาล ในปัจจุบันนั้นเราก็มีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็มีการพัฒนาเพื่ออนาคตไว้ด้วยนะครับเช่นการกำหนดมาตรการอำนวยความสะดวกในการให้การบริการภาครัฐการลดการทุจริตนะครับที่ผ่านมานั้นเมื่อเอกชนต้องขออนุญาตจากรัฐนั้นก็มีขั้นตอนมากมายล่าช้ากระบวนการเอกสารจุกจิกนะครับ